อิหยังละบาดนี้ มาซ่วยข้าวซ่วยน้ำบัดนี้พี่น้อง
เอาปุ่นบทเป็นไง
ทั้งพี่ดอก จั่งสิบ่บังเจ๊กุ้ง
มาบ่บ่หรอก
มาเด้อพี่น้องป้องปายซ่วยข้าวซ่วยน้ำ พาลูกพาเต้ากินข้าวกินน้ำก่อนป๊าดมื้อนี้ มื้อนี้พากันนัดหมายกันตินี่สิพากันไปชุมทางไหนคือใส่เสื้อสีขาวคือกันดีแท้ ป๊าด
บริหารได้
ใส่หันหน้างามๆมาเบิ่งก่อนนะ
มันจะงามกว่าไว้
นะพี่น้องมาซ่วยข้าวเด้อ
อันนี้อันน้ำจิ้มอันปลาเผาบนนี้กับเมียคือกัน
เอาอิหยังมากินเถอะน้ำอิหยังนี่
เอาน้ำปลาไว้วงที่นี่
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเหียต่ำ
พี่น้องกลับคืนสู่รถบาสแล้วมานะน้อย เออสารด่วนดีใจเพิ่นล่ะพี่น้องเพิ่นล่ะ
มา
ยิ้มเปื่อยยิ้มเปื่อยอยู่เพิ่นล่ะ
มาตัวให้เขาดีใจแล้วก็จากไปเดี๋ยว
เออ เพราะเราเขาดีใจกระจากไปอีกแล้ว
ถ้าจะไปคืนรถตู้แล้ว
สิมาจากมือพี่มาจากเดียน
เขาจะไปคืนรถตู้แล้ว
มามือเดียวสารด่วนล่าสุดมามือเดียว ผู้ละจะฮอดมือยกเฮียนผู้ละติจังสิได้ไป
แมน
เพราะตอนนี้ไปเตรียมการ กินกินหลายๆ
มาสายเดี๋ยวเขาจะไปคืนรถตู้น้ำเจ๊แอมฟังเลย
อืม
เจ๊
ทีนี้เก็บไปแดกอันนี้มันจังแซ่บเนี่ย
เจ๊แอมเป่ารับรับเขาดิรับเขา
เจอคือรถตู้บ่คะ
นี่นี่นี่เก็บไปแดกอันนี้จังแซ่บสิบอกให้ตาแก้งนี่ แซ่บ
มาเด้อพี่น้อง
เปิดแม่
จะถ่ายมาทางนี้เด้อ
มาทายดอก
เป็นอย่างคำใหญ่แมันบ่
อ้าม
แสงแล้วว่าอีโมจุด้วยนี่เด้อ
เอากินกินลูก
ไก่แสงแล้วว่าอีโมจุด้วยนี่
แล้วอีมูจูน
พี่น้อง กางเกงอ่ะหนูซักอยู่
เออ
เออ
แต่หนูมันมีเท่านั้นแหละหนูก็ใส่เปลี่ยนใส่เปลี่ยนหนูบ่
เออ กางเกงนี้ก็เลยเปลี่ยนกันใส่พี่น้องก็เลยว่าสาวด่วนเปลี่ยนกางเกงเนี่ยเด้อลูกมือไทยมือไหนก็ได้ตกเก่า
หนูบ่ค่อยซื้อเสื้อผ้าบ่ค่อยซื้อหยังเลย
เออ
มันโดนเธอจะซื้อ
หนูก็เลยซักแตะโตเก่าแล้วก็วนเวียนกันใส่
บ่แมน
แมนวนเวียนอยู่หันวนเวียนหัน
หนูเปลี่ยนใส่มือนี่ใส่ข้างนี้แล้วมือนี่ก็เปลี่ยนใส่ข้างนี้
เออ เออ
อันนี้ไปทุ่มเด็ก บ่เลยล่ะ บ่บ่ได้ค่อยได้ซื้ออีกคันซื้อคือคือซื้อตัวตัวนักนวงเลย
เออ คันได้ซื้อคือต้องซื้อแบบว่าลี่ค่อยไปดิ ลักไปซื้อลักไปซื้อคันเขาอยู่นำบ่กล้าซื้อเด้เสื้อผ้าต้องลี่ไปได้ถุงมาแล้วจังว่านี่เขาก็เว้าหยังบ่ได้แล้วไอ้โจ้มเขาก็จมบ่ได้แล้ว เอาก็เลยเอาซื้อก็ซื้อ
เอาห่อนมันห่อน
ความสุขเจ้าของหามาได้ก็ซื้อบ่ได้ซื้อซุมื้อดอกซั้นดอก
ซื้อคู่มือกัน
ฮะ
ซื้อคู่มือ
โอ้ยแม่นเจ๊กุ้งเนาะ
เจ๊กุ้งแล้วรวยเนาะแล้วก็ต้องซื้อซุมื้อเนาะ
ว่ากับเราบ่ได้เดะ เราอยากได้หยังเราจัดบ่ได้ถามไผเดะ เต้นเสียติบ่พอใจค่ะซื้อใหม่เลยค่ะ บ่ได้สนใจค่ะ
<laughs>
ที่ไหน
มันกินได้บ่
อะไรนะ
ขาเต้นเสียค่ะบ่ได้สนใจค่ะว่าชมค่ะคือผมมีอารมณ์แหมแต่คือซื้อไหมเลยค่ะเชิดเลยค่ะ เออ
แต่ว่าติดมันอะเริ่มห่างแล้ว
เออ
เริ่มเป็นปองเป็น
ฉันบอกให้ซื้อตั้งแต่ทีสี่แต่เหิงก็บ่ซื้อ
เออ คนสุดท้ายก็เลย
มึงคอนแกนได้ไปซื้อ
นั่น
เมื่อนี่ขอนแก่นนี่แหม
จะไปซื้อจะเจ้าจะไปซื้อบ่นี่
ว้าย มาแลนอันท่าผ้าบ่ได้แลนบ้านเป็ด
มันไปคนละเสียนพี่เลย
อืมก็เป็นนางเมื่อมาขอนแก่นอันวันที่อันสิบเนี่ย
ไอ้เต้าแว่นมากินข้าวเร็วกินปลาเผาไหมเต้าแว่น
เดี๋ยว
หันไปเนี่ยค่ะ
ตาแว่นเนี่ย
แซ่บบ่
ตาแว่นนี่บอกกูไก่
นี่ดีเต้าแว่นนี่ดี
แสบอืมเลิศ
เป็นธรรมดานะค่ะ ได้อยู่ นี่
อาเวนมาสมัครหลังหานวันก็ได้อยู่
เลือดบ่
รอพอ
มาออดิชั่นเมื่อวานนี่แม่บ่ได้บ่ได้บ่ได้ยินได้ยินแต่เขาเจ้าว่าเสียงดีเสียงเขาไปเบิ่งในคลิปอยู่
เนี่ย
เขาเจ้ามาออดิชั่นเมื่อวานนี่
ผู้ใดผู้ไก่
ใช่
บ่รู้คือกันครูก็บ่เห็น
มาน้ำไอเอ็มนะ
หน้าน้ำแหลมสูงสูงหรือเปล่า
บ่
ผู้หญิงหรือ
อืม
มีเด็กใหม่มา
ผู้ชาย
ผู้ชาย
คนหนึ่ง
หาย คนไหน
ก็นั่งอยู่หน้าล็อกเกอร์นี่
เสียบหลายพุ่นสาวตำรวจพี่น้อง มื้อนี้มานะมานำรถแล้ว
มันอยู่ตรงข้ามล็อกเกอร์นี่
ขอบคุณปลาเผาคุณแม่ซื้อมาให้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละพี่น้องบ่ได้ทันได้กินก็เลยพากันเก็บไว้แต่ส่วนยามเช้าฮอดบ่รู้ซ้ำดอกว่าเพิ่นสิเป็นมารถบัสนำแต่เพิ่นก็ก็เว้าเล่นเขาว่าเว้าเล่นเขาเว้าหยอกว่าสิไปรถบัสเด้มื้อนี้ว่าซั่น
บอแมน
ว่าน่ะ ว่าเว้าหยอกเว้าเล่นเว้าหยอก กินกินหลายๆ นั่นปลาแล้วแฮ่งแซ่บนั่นน่ะปลานั่นปลาทอดนั่นกับอัน
บอฉัน ฉันฮูลุกฉันลุก
กินกับข้าวร้อนๆก็แซ่บนั่นตัว
อัดบ่ได้
ขึ้นมากินข้าวตอนตีสี่ตอนตีสี่พอดีเขากำลังจะ
พี่เอ้ย
มี
ตื่นลา
สิบนิ้ว
เออ สิบนิ้วประนมก้มกราบวันทาสาวรำดวนได้มาไม่ยังระบาดนี่ อย่ามาตาใส่อีก สาวลำดวนต่ำใจได้ฮอดใส่แล้วพี่
อ้าว
เดี๋ยวสอบไม่มื้อนี้
ลืมเลยเดี๋ยว
หอมดอกลำดวนชวนให้คะนึงคิดถึงแฟน
เขาไปอยู่ต่างแดน
โอ้ยมันบ่แม่นต่างแดนนี่หว่า
ต่างแดน
เขาไปอยู่ต่างแดนเนี่ย เออบ่แม่นต่างแดน
ว่าแม่นเดือดแบบนั้น
มื้อนี้ก็สิได้ไปน้องลาเออบ่แม่นเซลไปตาม
เราต้องลุก เริ่มเล่นบ่เข้าไก่
มาเริ่มหยังคา คอคือเขียวแต่เอาหยังทานี่
เออ
ฮะ เอาคือคอคือเขียวแต่ตะกี้คือบ่เขียวปานนี้
พอฉันเขาขาว คุณไม่มาจาก
กระเทยเขาขาวเนาะ
เขากินข้าวอยู่อีก
ง่า
อื ม มันแหงปากไว้เด้อ
ฟ้าวกินแม่ฟ้าวกิน บ้านนี้ผักนี่ซุยเขาซุยหลายๆ กิน
หนาว
กินลงไป กินแล้วมีความคิดความอ่าน
กินพาหัวใจ ลงไป สะเดอลา
เออ
กินข้าวเหนียวกับเจียวนี่
มีเกี๊ยวปลาแดกพี่น้องมันก็แซ่บทะเลวข้าวเหนียวร้อนๆจ้ำกับเกี๊ยวปลาแดกกับนี่แหละก็ปลาเผานี่ มาซวยข้าวซวยน้ำนำกัน
กินข้าวมากินข้าว
มีแต่แนวแซ่บๆกินแล้ววันนี้ก็สิเดินทางไปตัวเขาเล่นอยู่อำเภอใดมื้อนี้ครูเอ๋ฮู้ว่าตั้งแต่อยู่โคราชแต่ว่าบ่รู้ว่าอยู่
บ่ฮู้ว่าโคราชจำมันเนี่ย
อำเภอใด
บ่ฮู้บ้านบ่ฮู้หยัง
บ่ฮู้ว่าเล่นไสว่าไปฮอดไปฮอดใดจะ
ถึงรถปั๊บ
ฮอดก็ฮอด
ฮู้ว่าเป็นหม้องเล่นติ อืม อย่าลืมไปกำลังใจถึงว่าสมัยเป็นเพียงคำมือเลียง อยู่อำเภออ่า
บุรีรัมย์
ไอ อำเภอหยังน้อ รู้ว่าแต่โคราช
เยี่ยม
มื้อแลงแหม อำเภอหยังก็ อำเภอพิมายพี่น้องอำเภอพิมาย
ฮะ
จักโล
ร้อยเจ็ดสิบเก้ากิโลพระแม่พี่หอมกินข้าว
แม่แล้วก็ว่าใส่โกะโอ้ย เหยียบ
แม่เราสวย
ตกไต่ฮึกคือสิเตยล่าคือจีหอมคือใส่โกถ้ามีกินข้าวบ่ได้เบิงบ่ได้เบิงแชทกลุ่ม จังไดเออ แม่ก็บอกว่าแม่จะมาปลุกเด้อแม่แม่ก็วุ่น
แม่ปลุกยังไงแม่ไปเอาเงินค่า เจ้าภาพมาจ่ายเงินกันยังว่า
แม่วุ่นแม่
จะว่าเรียนตำบันไดถึงตำรวจก็มาสั่งมานี่ถึงไปคุยกับตำรวจถึงกันไปเอาเงินนำเจ้าภาพ
ดีแต่ตื่น คุยคุยกับ
โชคดีโชคยังเข้าข้างเจ้าภาพ โอนค่ะโอนจ่ายค่ะมื้อเช้านี้บ่ได้นับ เห็นเจ้าภาพหอบเงินมาบัดนี้โอ้ยสินับแล้วไงบ่เนาะมีแต่แบงค์ยี่สิบกับแบงค์ร้อยบัดที่นี้ บัดที่นี้ก็เลยว่า ไปสาวไปสาวเอาเงินนำเพิ่นเด้ไปสาวเอาเงินนำเพิ่นก็เลยว่ามาครับผมสินับเงินบ่ได้บ่ได้จ่ายเงินสดค่ะโอนจ้าว่าซั่นโอ้ยลวกอกเลยถ้าขาซ้อๆเลขบัญชีแน่จ้าซั่นดอก จวดเลยนั่นแหละก็ฟ้าวไปเก็บของมาเก็บของกับประธานก็ฟ้าวขึ้นไปเช็คคนตื่นล้าอีกอันนี้ไปสิเรียนใส่อันไหนมานี่
แต่บอกกับตำรวจโดนโดน
ก็ว่าตำรวจโดนตำรวจกับ พวกเว้าบ่ค่อยฮู้เรื่องปานใดก็เลยบอกแน่จากหน่อยแล้วว่าเลิกตีห้าตรงก็เลยจะขอไปว่าตีห้าครึ่ง
ที่เจ๊กว่ายังมันเนี่ย
บอกว่าจะชิดจะชิดเฮียนก็ชิดจังซี่เนาะเพิ่นน่ะ เว้าน่วงม่วนกันไปตามภาษาเนาะพี่น้องเนาะซวยเขาซวยน้ำกันเนาะพี่น้องอ่ะพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สนิทสักวันนะครับเดี๋ยวจะพอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ